Kita beli gelas dah April lah. Sini ya. Apa yang ham kena lun hok mo. Di Josa. Di kumai sini. Ai dak gi rumah apa?
Dah bang itu. Anggap pun. Saya duduk dalam bilik tu lah.
อะไรวิ่งนะกดลูกค้ากันเลย
Eh, tidur je, bye bye.
Aku gila mulut tapi tak gila babi lah.
Gila babi, gila mulut.
ร้านของผมก็คือเน้นต้มกับโมก้าพอต เน้นต้มกับโมก้าพอตเพราะว่าโมก้าพอตคือเราออกแคมป์ได้ได้ง่าย แล้วบรรยากาศร้านผมก็คือเน้นการออกแคมป์มากที่สุด เพื่อหาบรรยากาศต้นไม้ให้ลูกค้าได้นั่งให้ให้สัมผัสว่าการออกแคมป์ต่างต่างที่มันจะเป็นยังไง การกินกาแฟต่างต่างเหมือนกับว่าร้านร้านปกติเป็นยังไง การออกกินกินกาแฟร้านต้นไม้แบบนี้มันได้ feeling มากกว่า อะไรประมาณนั้นนะครับ เฉลี่ยรายได้ประมาณต่อวันถ้าเบ็ดเสร็จใช้จ่ายหมดนะได้ประมาณ ห้าร้อย บาทต่อวันครับ
ถึงหนึ่งพันบาทแล้วถ้าเกิด
ประมาณนั้น
อืม
อ่าถึง หนึ่งพัน บาท